ซื้อจาก Siam Wood Worker นะครับ ราคา 3,890 บาท เซตนี้ผมซื้อที่ร้านเลยนะ ไม่ได้สั่งออนไลน์มานะครับ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อออนไลน์ก็ไปในเว็บไซต์หรือว่าในเพจลิงก์เขาก็ได้ หรือจะไปใน Shopee แพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับ NAREX นะครับ Made in Czech Republic ตัวนี้เป็นสิ่วนะครับ เซต 6 ชิ้นนะครับ 100 ปี of quality 100 years of quality since 1919 นะครับ ตั้งแต่ปี 1919 100 ปีแล้วนะครับ NAREX ก็เป็นแบรนด์ผลิตในสาธารณรัฐเช็กนะครับ Czech Republic กล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษด้านนอกก่อน เปิดมาด้านในเป็นกล่องไม้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเซตนี้มันจะเป็นเซตที่ไม่ได้แพงสุดนะครับ แต่ว่าก็เป็นเซตที่ผมและเพื่อนเลือกเพื่อมาใช้งานนะครับ โดยกล่องด้านหลังก็จะเป็นกระดาษลังแบบนี้นะครับ มีภาษาเช็ก English นะครับ Russian S นี่คือไม่รู้สโลเวเนียหรือว่าอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีรหัสนะครับ ซาดาอะไรไม่รู้นะ Set of Bevel Edge Chisels นะครับ 6 10 12 16 20 และ 26 นะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้น มันจะมีเซตที่มี 4 ชิ้นด้วยนะ แต่อันนี้ก็เป็น 6 ชิ้นไปเลยแล้วกันนะครับ 3,000 ปลายๆ 3,890 โอเค กล่องผมไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะครับ แต่เป็นไม้ที่ทำสีมาแล้ว สีมันจะออกคล้ายๆวอลนัทนะ คล้ายๆไม้วอลนัทเลยนะครับ จะมีสกรีน NAREX Made in Czech Republic เป็นกล่องเก็บนะครับ แต่ใช้งานจริงๆ คือเพื่อนผมเขาคงไม่ได้เก็บในกล่องนะครับ ตัวล็อกก็จะเป็นเหมือนเป็นบานพับอย่างนี้นะครับ งัดขึ้นอย่างนี้ก็จะเปิด มาดูข้างในกันเลยนะครับผม ฝาด้านในจะมีโฟมกันกระแทกนะครับ กันตัวสิ่วมันกระเด็นหลุดออกมา แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทั้งด้ามแล้วก็ตัวใบเนี่ยทำออกมาได้ดูน่าซื้อมากนะครับ กับราคาทั้งเซตนี้เกือบ 4,000 นะ 3890 นะครับ มันจะมีรุ่นที่เป็น premium set แพงกว่านี้อีกนะครับ ชื่อรุ่นน่าจะเป็น Pro FI หรือเป็นอะไรไม่รู้นะ Pro Fi อะไรสักอย่างนะครับคร่าวๆก็คือเป็นสิ่วสำหรับงานไม้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ตอกได้นะครับ ตอกกระแทกได้ แต่ว่าตัวด้ามแล้วก็ตัวใบเนี่ยค่อนข้างหนาหนักนะครับ ไม่เหมาะกับการเก็บงานหางเหยี่ยว dovetail เล็กๆ แต่เป็นงานแบบใช้ไสหรือว่าใช้เก็บงานที่ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ โดยเพื่อนผมเขาจะมี Two Cherry ที่เล็กกว่า แล้วก็อาจจะซื้อ NAREX หรือว่า Ruban ในอนาคตอีกนะครับ เรามาดูกันที่ตัวของสิ่วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 26 นะครับ วัสดุที่ใช้ผลิตตัวใบสิ่วนี้นะครับ Chisel นี้นะครับ ก็ในเว็บไซต์บอกว่าเป็นโครเมียมนะครับ manganese steel ก็คือเป็นโลหะ carbon steel นี่แหละ แต่ว่าจะมีการใช้โครเมียมเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ ต้านสนิมประมาณหนึ่ง ถ้าใส่เยอะเกินจะเปราะแตกนะครับ แต่ถ้าใส่น้อยเกินก็จะไม่ทนสนิมแล้วก็จะไม่เหนียว ใส่พอสมควรนะ ก็เป็น Chromium Manganese Steel นะครับ มีคาร์บอนด้วย มีอะไรด้วยนะครับ ความแข็งเขาทำไว้ที่ 59 HRC ก็จะไม่ได้แข็งมาก แต่ก็จะไม่ได้ว่าเหนียวมากนะครับทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน เพราะสิ่วบางทีมันต้องตอกกระแทก การลับคมนะครับ ก็ลับเป็นแบบ chisel grind คือปลายของคมเฉียงลงแบบนี้เลย แล้วก็มาเป็นแบนด้านท้องตรงนี้นะครับ แบนๆ หน้าของตัวใบสิ่วตัวนี้ก็จะกว้าง 26 นะครับ 26 มม ก็คือ 2.6 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นใหญ่สุดในบรรดา 6 เล่มที่มี 6 ด้ามที่มี ส่วนของแกนจะอยู่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็น่าจะฝังอยู่บริเวณกลางๆนะ ไม่ใช่ full tang นะ จะเป็น hidden tang เป็น half tang อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงบริเวณคอด้ามสิ่วจะมีการล็อกด้วยปลอกโลหะนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นโครเมียม steel หรือว่าเป็นสเตนเลสหรือเป็นอะไรนะครับ ล็อกไว้ แต่ตัวใบเนี่ยไม่ใช่สเตนเลสนะ มันเป็น carbon steel ที่มีโครเมียมกับมีแมงกานีสนะครับอยู่ทำให้เหนียวแข็งแต่ว่าไม่ทนสนิมเท่ากับสเตนเลสนะครับ ก็เป็นสนิมได้นั่นแหละเนาะ ส่วนของด้ามนะครับผลิตด้วยไม้ beech นะครับทั้งหมดเลยนะครับแต่เป็น beech ที่ย้อมสีมืดนะครับทำให้ลักษณะของด้ามเนี่ยดูเก่าดูสกปรกดูมืดนะแต่ผมชอบนะ แล้วก็บริเวณด้ามเนี่ยเขาก็จะมีการสกรีนนะครับ NAREX ไว้ Made in Czech Republic ลักษณะของด้ามเนี่ยในรุ่นนี้นะครับจะเป็นลักษณะด้ามกึ่งกลมกึ่งแบนก็คือกลึงมาเป็นแบบ contour กลมนะครับตรงบริเวณคอด้ามจะมีการทำคอดให้เล็กลง ผู้ใช้งานเวลาจับก็จะสามารถกำแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการกำแบบ reverse อย่างนี้เพื่อใช้ตอกกระแทก หรือเป็นการใช้อุ้งมือดันนะครับในการใส่ไม้หรือว่าเก็บเนื้องานนะครับได้ คอข้อตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะ control ได้สะดวกแล้วก็จับ บังคับตัวใบสิ่วใบ ของอุปกรณ์เนี่ยในการทำงานได้ บริเวณด้านบนตรงนี้และด้านล่างนะครับจะมี indication บอกว่าเป็นบริเวณหน้าสิ่วและด้านหลังของสิ่ว นะครับเราไม่ต้องหมุนหาอยู่ว่ามันตะแคงหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าจับแล้วไม่รู้สึกว่ามันมีไอ้แบนๆตรงนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าถ้าไม่หงายขึ้น แบบนี้ก็จะเป็นคว่ำลงพร้อมใช้นะครับซึ่งการเก็บงานก็จะทำได้สะดวกนะครับจับได้ถูกเลยถูกตำแหน่งถูกจังหวะเลยส่วนบริเวณด้ามสัมผัสหลักๆตรงนี้จะเป็นลักษณะคือปาดโค้งก็จริงแต่แบนนะครับถ้าดูผ่านๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนมันกลมแต่มันไม่กลมนะมันแบนทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามันไม่หมุนอยู่ในมือนะครับมันแบนแล้วก็สามารถจะบิดหรือว่าพลิกองศาได้สะดวก ท้ายจะมีการรัดปลอกโลหะไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันตัวส้นหรือว่าตัว pommel เนี่ยแตกในการใช้งานคือบางทีใช้ค้อนตีนะครับใช้ mallet ตีอะไรเงี้ย malletตีหรือว่าจะเป็นการกระแทกแรงๆเนี่ยไม้มันอาจจะแตกร้าวหรือว่าอาจจะเสียหายได้เขาก็จะมีการรัดปลอกเหล็กนะครับซึ่งสิ่วตัวนี้ทาง NAREX เขาเคลมมาว่าสามารถทนการตอกของ mallet หรือว่าการใช้ไม้เคาะได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้มือดันอย่างเดียวแล้วก็ขนาดของด้ามค่อนข้างอ้วนใหญ่นะครับไม่ใช่สิ่วเก็บงานละเอียดนะเป็นสิ่วแบบเก็บงาน หยาบๆก่อนทั่วไปก่อนนะครับทั้ง6อันเลยนะครับมาทั้งหมดเลยก็ด้ามเท่ากันหมดเลยนะครับเพียงแต่ต่างกันตรงที่ความยาวของใบแล้วก็หน้าความกว้างของตัวใบนะครับอันนี้ก็จะเป็น12มิลนะครับ12มิลก็ เซนนิดๆนะครับ ก็เป็น Chisel Grind ทั้งหมดนะครับ ความคมนี่คือคมเจี๊ยกเลย เขามีการเคลือบนะครับ น้ำยาป้องกันสนิมมา แล้วตอนนี้ยังไม่มีเล่มไหนเป็นสนิมเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เล็กสุดก็จะเป็นขนาด 6 มิลนะครับ 06 ก็คือ 6 มิลลิเมตรนะครับ เก็บแบบนี้ก็สวยๆเลยนะ แต่ถ้าใช้งานจริงๆก็ต้องเป็นที่เสียบสิ่วนะครับ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะอยู่ใน shop ของเพื่อนผมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเซต แล้วก็ NAREX เนี่ยจะมีมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเหมือนเพื่อนผมเขาจะชอบยี่ห้อนี้ เขาใช้ Two Cherry อยู่ของเยอรมันนะครับ แล้วก็ NAREX แล้วก็มี Ruban นะครับ Ruban นะครับ อาจจะมีมาในอนาคต จะเป็นยังไงดียังไงก็ลองไปดูในวิดีโอใช้งานจริงๆของเขาได้เลย ผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมเอามารีวิว แล้วส่วนการใช้งานก็จะเป็นเขาที่ใช้งานนะครับ ไม้ Beech เนี่ยจะมีความเหนียวนะ แต่น้ำหนักเบานะ ไม่หนักนะ เล่มนี้ที่รู้สึกว่าหนักมากเนี่ยที่สุดแล้ว ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่าเล่มหนักสุดมันหนักเท่าไหร่นะครับ 100 กรัม 102 กรัมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอื่นๆก็จะเบากว่านี้มากนะ เพราะใบมันแคบเหล็กมันน้อยกว่านะครับผม นี่คือ NAREX นะครับ สิ่ว NAREX มีรหัสเรียบร้อยเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 08 8105 ทุกอันเลยนะครับ น่าจะเป็นเซตเขาอะเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า พวกนี้จะอยู่ใน Hand tool นะครับ แล้วก็ใน Sharp ด้วยเพราะมันคมนะครับ NAREX สิ่วจากเช็ก Republic HEBI RAIDEN out.